สวัสดีครับ พี่น้องอยู่กับเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนอีกคือเก่าครับ พี่น้องผมสิมาตอบคำถามพี่น้องในคลิปนี้เด้อครับ ว่าองุ่นที่เฮาพรุนไปใหม่นี่ซึ่งเป็นสายพันธุ์สกาลอตต้านี่ครับเป็นองุ่นแดงนะครับ เขากะสิออกลูกซ่าแน่จักหน่อยเด้อครับ พี่น้องอย่าใจฮ้อนใจเย็นๆนะครับถ้าหากว่าพี่น้องเนี่ยสะสมอาหารเขาได้เต็มที่นะครับ หลังเฮาพรุนเนี่ยผมก็สิเกือบเดือนพุ่นเด้ครับ ช่อดอกเขาจังสิทยอยทยอยออกมาพี่น้องก็ใจเย็นๆเด้อครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับ เขาบ่ทันได้แตกตาเบิดเด้ครับ เขาทยอยออกมาอยู่เด้ครับ ตอนแรกที่ของผมเฮ็ดอยู่นี่ก็คือผมก็ตกใจอยู่ดอกว่ามันสิบ่มีช่อดอกนะครับเพราะตุ่มๆนางๆเขาก็สิออกมาเรื่อยเด้ครับ นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ออกมาแล้วครับนี่ เริ่มเห็นแล้วครับหมู่นี่ครับน้อยๆหมู่นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็ใหญ่ครับ จังสีครับ นี่ เขาเพิ่งสิออกมาครับ ใจเย็นๆครับพี่น้อง ผมก็ตอบคำถามให้อยู่ดอกครับ แต่ว่านี่ เขาก็ลองออกมาครับ ใจเย็นๆเด้อสายพันธุ์นี่บอกได้เลยว่า ถ้าเขาสะสมอาหารได้เนี่ยครับมีดสองมีดสามนี่ดกแท้แน่นอนครับ พี่น้องนี่ ออกมาแล้วครับ ผมยืดช่อไปหนึ่งรอบแล้วครับ พี่น้อง แต่ว่าก็ทยอยยืดนะครับ อันใดที่เป็นพ่อตุ่มๆเขาก็ยืดนะครับ อันนี้ยังบ่เห็นช่อดอกเต็มดอกครับ พี่น้องอีกจักหน้อยเด้อเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งอีกครับ เรื่อยๆครับ ผมว่าสกาลอตต้านี่เป็นองุ่นที่ว่าอยากพันหนักแน่นะครับ อายุเขาก็สิ150มื้อนะครับ นี่ครับ ออกมาซ้ำนี่ครับ แต่ว่าบ่ช่อใหญ่ดอกครับ แต่ว่าเขาก็ต้องอาศัยยืดเบิ่งช่อนี้ครับพี่น้องนี่ครับ สวยครับ นี่ครับ นี่เห็นออกมาเรื่อยๆครับพี่น้องออกมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าใจฮ้อนด้วยครับ ผู้ใดที่ปลูกสกาลอตต้าเนี่ยครับ แต่ว่าถ้าผลลัพธ์ของเขาเนี่ยมันสิคุ้มครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ รสชาติเขาดีหวานนะครับ เนื้อแน่นนะครับ สีสวยครับนี่ครับ ช่อพุ่นครับ ช่อบักใหญ่เลยครับอ่ะให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้เด้อครับ ใจเย็นๆครับเฮาก็สิเรียนรู้ไปนำกันนะครับปีหยังผมก็สิบอกนะครับเพราะว่าผมก็เป็นผู้หนึ่งแหละครับ ที่เพิ่งเริ่มเฮ็ดองุ่นมาได้ปีกว่าเกือบสี่2ปีนี้แล้วครับ ผมก็เข้าใจนะครับ พี่น้องที่ปลูกองุ่นคือกันสำหรับมือใหม่นะครับ เอาคลิปนี้เดี๋ยวคอยติดตามผมไว้กันแล้วกันครับ พี่น้องผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ว่าสกาลอตต้าสิเป็นจังไดนะครับ ขอบคุณครับ